สวัสดีครับชาว Easy Car วันนี้จะพามาดูรถต้นแบบของรถไฟฟ้าแบรนด์ Haval นะครับ ที่ Great Wall Motor เพิ่งเปิดตัวมา ก่อนจะไปรับชม teaser นะครับ รบกวนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม บริษัท Great Wall Motor นะครับ ได้เปิดตัวเจ้า Haval Great Wall Motor นะครับ ได้เปิดตัวรถต้นแบบ เอส ยู วี นะครับ ในนามของ Haval นะครับ ที่ประเทศจีนเรียบร้อยแล้ว คาดว่าแบรนด์ของ Haval ที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ น่าจะได้ใช้กันภายในอีก สาม ปีข้างหน้านะครับ เพราะว่าแบรนด์ที่ขายรถไฟฟ้าอยู่บ้านเราของ Great Wall Motor นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ของ Ora นะครับ ก็น่าจะทำการตลาดของแบรนด์ Ora ไปก่อน แต่ดูจากดีไซน์และก็รูปทรงนะครับ ก็น่าจะเป็น เอส ยู วี แบบ Crossover นะครับ ก็คิดว่าหน้าตาแบบนี้บ้านเราจะชอบหรือเปล่า ก็ต้องลองดูกันนะครับ เวลาออกมาเป็นรถ concept car จริง เดี๋ยวคลิปนี้ทางทีมงาน Easy Car นะครับ จะให้ทุกท่านดู teaser ก่อนนะครับ ส่วนข้อมูลเชิงลึกของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเอามาลงดูให้นะครับ พร้อมแล้วก็ไปดู teaser กันเลยครับ ว่าสวยงามมากแค่ไหนของ Haval